มาครับ วันนี้มาอยู่ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ใกล้จะครบอ่ารอบปีแล้วป่ะที่ผมได้จัด tier list ไปรอบก่อนนะครับ อันนี้น่าจะทำลงให้เร็วกว่า กว่าปีก่อนป่ะคลิปนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน โอเคนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาจัด tier list นะครับ tier list ที่ผมจัดนะครับ จะเป็นเหมือนเดิมเลย เหมือนกับที่ผมเคยจัดที่ผ่านมานะครับ ก็คือ ไม่ได้บอกว่าตัวละครไหนมันเก่งสุดนะครับ แต่ก็อาจจะมีตัวอวยๆเนี่ยก็อาจจะแบบพูดขำๆเล่นๆไปอะไรแบบนี้เนาะ ก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ ส่วนเรื่องของทางด้านอ่าการที่ผมเอามาจัดในคลิปนี้นะครับ ก็คือจะเป็น top สิบห้า ของตัวละครในเซิร์ฟเลย ที่มีอัตราการชนะนะครับจากในเกมน่ะคือเยอะสุดนะครับ ก็อ้างอิงจากเกมแล้วกันเนาะ ส่วนเรื่องของทางด้าน gameplay ต่างๆนะครับ ก็เป็นตัวละครที่ผมมองดูแล้วว่า เอ้ย มันก็จริงนะครับ เพราะว่าผมไปเล่นตัวละครเหล่านี้มันก็ชนะได้ถึง เก้า win นะครับ แต่ตอนนี้ที่ผมยกมาน่ะน่าจะไม่ถึง สิบห้า ตัวนะครับ ก็อาจจะมี สิบ กว่าตัวเนาะ ก็คือน่าจะเป็น สิบ กว่าตัวที่น่าจะเห็นบ่อยแล้วก็เล่นง่าย แล้วก็น่าจะมี win rate ที่สูงที่สุดในตอนนี้นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ ตัวละครแรกนะครับที่ผมจะมาพูดถึงเนี่ยก็คือจะเป็นน้องมันวอนครับ มันวอนเนี่ยก็จัดไปอยู่ของทางด้านสายล้มละลาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เนื่องจากของทาง skill มันวอนเนี่ยจะเป็นของทางด้านการที่เราเนี่ยสร้างพื้นที่ดวงจันทร์ใช่ไหมครับ อ่ะ ก็จะมีเป็นการสร้างพื้นที่ดวงจันทร์เนาะ เหมือนคล้ายๆกับตัวละครพี่เลย หลังจากนั้นนะครับก็จะมีของทางด้าน skill เนี่ยที่มีสร้างแรงในตัวด้วยก็คือจะเป็นแปนนะครับ แล้วก็อ่ามี skill ที่กันตายค่อนข้างสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย ป้องกันขโมยเบิลนะครับ แล้วก็อีก skill หนึ่งก็คือถ้าฝ่ายตรงข้ามทอยผ่านของน้องมันวอนอ่ะ ก็จะถูกส่งไปยังเกาะร้างเองเนาะ แต่ skill ของน้องมันวอนนะครับ ก็อ่าต้องบอกเลยว่ามีหลายเวอร์ชันด้วยกันนะครับ มันวอนน่ะมีถึงสามเวอร์ชันครับ สีหยก สีคราม แล้วก็สีชาตินะครับ สีที่นิยมที่สุดน่ะก็คือจะเป็นสีครามนะครับเพื่อนๆ ส่วนรองมานะครับก็จะเป็นสีหยกที่เข้ามาใหม่นั่นเองเนาะ สีครามเนี่ยก็จะมีของด้าน skill ที่ อ่าเล่นง่ายนะครับ แล้วก็คอร์สของน้องนะครับจะเป็นการจัดโอลิมปิกนั่นเองนะครับของทั้งสีครามแล้วก็สีชาตินะใช่ไหมน่าจะเป็นคอร์สเดียวกันแหละ ส่วนสีหยกเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะเป็นคนละคอร์สหรือเปล่าไม่มั่นใจครับหรือว่าเป็นคอร์สเดียวกันก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันเรื่องนี้ผมไม่ค่อยได้ศึกษาอะไรนะเพราะว่าเป็นตัวละครที่เข้าใหม่แล้วก็ผมเนี่ยจะยกตัวอย่างตัวละครที่มันแบบ win rate แล้วก็เห็นบ่อยมามากกว่าอะไรแบบนี้เนาะก็เลยสีหยกนะครับผมไม่ได้ทำการบ้านมาเพราะว่าตัวละครเนี่ยผมไม่ค่อยได้เห็นคนเล่นเท่าไหร่แต่เรื่องของการ combo เนี่ยรู้สึกว่าน่าจะการแบบการ combo ถี่ขึ้นอะไรแบบนี้เนาะแต่สีครามนะครับก็ยังเป็นที่นิยมของท่านใน Meta League อยู่ในปัจจุบันนั่นเองนะครับส่วนจี้ที่ใส่ไปในประเภทเนี่ยก็คือจะเป็นพวกรถบัสอะไรแบบนี้นะครับเป็นจี้แนะนำแล้วกันเนาะ แล้วตัวต่อมานะครับก็คือจะเป็นพี่โคนะตัวละครเกมนี้มันขายแต่ตัวละครล้มละลายเนี่ย พี่โคเนี่ยก็เป็นตัวละครสายล้ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับไม่สามารถเล่นวิกได้นะแต่ก็อาจจะบางเกมน่ะถ้า เอ่อจังหวะดีๆเนี่ยก็อาจจะจบ triple หรือว่าลายได้อยู่นะครับก็คือ จะเทไปเรื่องของไฮบริดได้ไหมมันก็ตอบได้ไม่เต็มที่นะเพราะว่าตัวละครเนี่ยมันเอ็นเอียงไปเรื่องของทางด้านสายล้มมากกว่าเนาะแต่มันมี skill การสร้าง land ที่ง่ายเฉยนะครับโคเนี่ยก็คือจะมีของทางด้าน skill เด่นๆนะก็คือจะเป็นการอัญเชิญอีกานะครับการอัญเชิญอีกาเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีนะสองขั้นเลยเพื่อนๆก็คือเป็นการโจมตีแบบทะลุ หมวกด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับ โคเนี่ยจะสามารถโจมตีได้สูงสุดคือสามครั้งต่อหนึ่งการทอยเต๋าของเราเนาะก็คือจะเป็นการทอยเต๋านับทั้งหมดนะแบบเบิ้ลทั้งหมดสามรอบแล้วอ่าสองรอบแล้วก็ทอยขี้หนึ่งรอบแล้วก็คือนับหมดแล้ว ถ้าไม่โดนแกนนะครับโคน่ะจะสามารถฆ่าฝ่ายตรงข้ามได้ทันทีเลยตัวละครแบบที่เจอเลยไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามแล้วก็ถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่มี skill ของการไอ skill การเรียกอะเนาะ โคนะครับก็สามารถฆ่าได้เลยเพราะว่าการโจมตีนะครับหนึ่งครั้งของโคเนี่ยมันจะเป็นการสลายโล่ได้สูงสุดคืออยู่ที่สองครั้งเลยและที่สำคัญนะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะมีหมวกนะครับชาร์จครบเนี่ยสองทับสองเนี่ยก็ไม่สามารถกันโคได้โคเนี่ยสามารถดึงทะลุหมวกได้เองนะฮะ ส่วนจี้นะครับที่แนะนำเนี่ยก็จะเป็นจี้แบบพวกขังคุกอะไรเงี้ยนะครับไว้กับอ่าไว้กันเฟลแล้วก็ของทางด้านจี้ขังฟองอะไรอย่างงี้เนาะ ส่วนของด้าน skill โคเนี่ยก็จะมีการสร้าง land นะครับมีสร้าง land ในตัวก็คือมีแปลนแล้วก็ตัวละครเนี่ยที่สำคัญครับมีของทางด้าน skill ที่ถึกด้วยก็คือจะเป็นป้องกันคาร์เบิลแล้วก็จะมีของป้องกันอ่าหุ่นไล่กานะครับหรือว่าจะเป็นการยกเลิก skill แต่ตัวละครนี้ครับไม่มีโล่ทองนะก็ต้องใส่ของด้านโล่ทองเนี่ยหรือว่าเป็นโล่อาร์ชิลโล่อะไรก็ได้ครับไปกันไม่งั้นน่ะน้องเนี่ย <laughs> ที่เรียกว่าน้องก็ต้องเรียกว่าพี่โคแล้วกันพี่โคเนี่ยบางมากนะครับก็คือถ้าเราไม่ใส่แบบจี้โล่ป้องกันไปนั่นเองเนาะแล้วต่อมาครับต่อๆกันเลยนะครับสายล้มตัวที่สามครับในตอนนี้ก็คือจะเป็นเดทนั่นเองครับหรือว่าเดทที่เพื่อนๆเรียกกันนะเดทนะครับก็จะมี skill ของทางด้านการโจมตีเนี่ยที่ไม่สนหมวกป้องกันเหมือนกันตัวละครสมัยใหม่เนี่ยต้องบอกได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นมันวอนโคหรือว่าเดทน่ะเป็นการโจมตีเนี่ยไม่สนหมวกนั่นเองนะครับแต่มีของทาง skill โล่เนี่ยที่กันได้เนาะโล่ไม่ว่าจะเป็นโล่ธรรมดาหรือว่าโล่อาร์ชิลโล่แบบ ซูเปอร์เนี่ยก็สามารถกันได้หมดนั่นเองนะครับแล้วก็การโจมตีของเดทนะครับก็คือจะเป็นของทางด้านการสาดพื้นที่เปลวเพลิงนั่นเองหรือว่าเป็นพื้นที่นรกนะครับจะคล้ายๆ mechanic เนี่ยคล้ายๆกับยอมลาวเลยก็คือจะเป็นการขโมย marble หรือว่าเป็นการเผาเมื่อนั่นเองนะครับเพื่อนๆคือเดทเนี่ยก็จะเป็นตัวละครหนึ่งที่มันติด meta ในช่วงหนึ่งเลยครับแต่หลังๆมาเนี่ยได้ถูกแบบว่าถอดออกจากการแบบเล่นของผู้เล่นหลายคนนะเพราะว่าตัวละครสมัยนี้เนี่ยมันจะมีของการทอยผ่านแล้วยังส่งไปยังเกาะร้างนี่นะครับเพื่อนอย่างเช่นตัวละครมันวอนเดทเนี่ยค่อนข้างแพ้ทางเลยนะเพราะว่าถูกส่งไปยังเกาะร้างเนี่ยก็ไม่สามารถทำอะไรได้เองเนาะ ส่วนของด้านเดทนะครับก็จะมี skill ของทางด้านป้องกันอ่า ขโมยเบิลด้วยนะครับสามารถป้องกันตัวละครแบบ tier เดียวกันได้นะครับแล้วก็จะมีของด้าน skill ที่ ดีก็คือจะเป็นโล่ทองเนี่ยครับเดทสามารถสร้างโล่ทองเองได้เพื่อนๆตัวละครนี้ก็จะเป็นตัวละครที่สามารถเล่นได้อยู่นะส่วนคอร์สนะครับก็จะเป็นคอร์สเกี่ยวกับของทางด้าน skill อ่าผนึกการเคลื่อนย้ายเองก็เลยทำให้เดทน่ะเก่งนั่นเองนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะยังเห็นแล้วก็หลงเหลืออยู่นะผมก็ไปลงลีกเนี่ยก็ยังเจอบ้างไม่เจอบ้างนะครับเป็นแบบส่วนใหญ่มันแล้วแต่วันด้วยมั้งเพื่อนๆบางทีมันก็เจอตัวละครนี้บ่อยบางทีมันก็เจอตัวละครนี้บ่อยแล้วแต่ด่านด้วยอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนที่ที่แนะนำเนี่ยผมก็คิดว่าเป็นหุ่นไร้กาแล้วกันเนาะจะได้โจมตีถี่ๆนะเพราะว่าเดสมี skill ของท่านตีนแมวด้วยนะครับนอกจากจะมี skill ของทางด้านพื้นที่เเพลิงแล้วนะครับเป็นการโจมตีที่ค่อนข้างถี่มากสามารถใส่โล่ได้สูงสุดนะคืออยู่ที่สามครั้งต่อหนึ่งการทอยเต๋านั่นเองนะครับเพื่อนๆหรืออาจจะมีเยอะกว่านี้นะก็ต้องอยู่ที่จี้แล้วก็ เรื่องของท่าน combo ด้วยนะครับ ก็เดสนะครับมีตอนนี้รู้สึกว่าจะมีหลายเวอร์ชันด้วยกันนะครับก็จะบอกว่าหลายเวอร์ชันไม่ได้ไหมต้องบอกว่ามีเวอร์ชันอื่นด้วยเนาะคือจะเป็นเพทิสเดสนะครับแล้วก็จะเป็นของทางด้านเวอร์ชัน อีโว แล้วก็ตำนานปกตินั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วต่อมาครับมาตัวละครที่สี่กันบ้างนะในที่สุดก็มีสาย Victory ที่ผมรักนั่นเองนะครับก็คือจะเป็นน้องแบมบิน่านะแบมบิน่าเนี่ยเวอร์ชันที่ผมเอามาเนี่ยก็คือจะเป็นเวอร์ชันที่สุดแล้วนะครับก็คือจะเป็นซากุระแบมบิน่าแบมบิน่าเนี่ยก็จะมีหลายเวอร์ชันด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันธรรมดาเวอร์ชันของกระต่ายแล้วก็กวางนั่นเองนะครับส่วนของทางด้านเวอร์ชันล่าสุดนะครับที่อัปเกรดเข้ามาเนี่ยก็คือจะเป็นแบมบิน่าสายค่อนข้างถึกเลยเพราะว่าแบมบิน่าสายนี้ครับตัวละครเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่มีป้องกันขโมยเบอร์นั่นเองนะครับก็คือ เอ่อมี skill แบบว่าสาย meta เนาะแล้วแล้วก็อีก skill หนึ่งครับที่ตัวละครนี้มีเนี่ยก็คือจะเป็นเอฟเฟกต์ฝันร้ายเพื่อนฝันร้ายเนี่ยก็จะเป็นของทางด้านเอามาแก้ทางตัวละครที่ตกเมยบ่อยแล้วก็ skill แสดงผลอย่างเช่นตัวละครที่โดนผลกระทบเยอะที่สุดน่ะก็คือจะเป็นไนกี้เนี่ยนะฮะ แล้วก็แบมบิน่าเวอร์ชันนี้นะครับก็จะมีชาร์โลสูงสุดเนี่ยคืออยู่ที่สองขั้นก็คือจะเป็นโล่ซูเปอร์ด้วยมี skill ของทางด้าน การสร้าง land เหมือนเดิมเลยครับเหมือนเวอร์ชันแบมบิน่าทั่วไปแล้วก็ตัวละครนี้นะครับ อ่า จะจัดจี้ได้หลากหลายเนาะก็ อ่าจี้ที่แนะนำเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะไม่พ้นกับการทอยหน้าหลังแหละครับก็คือจะเป็นพวกเกาะลอยฟ้าตระกูลแบบเกาะลอยฟ้าอะไรแบบนี้ต่างๆเนาะแบมบิน่านะครับก็ยังเป็นหนึ่งตัวละครที่ยังหลงเหลือของทางด้านสาย Victory และยังติดของทางด้าน top สิบห้าที่ผมเอามาเนาะก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างฝากดวงไว้กับตัวละครก็คือเป็นตัวละครที่ค่อนข้างใช้ดวงมากเพื่อนๆเป็นตัวละครที่แบบค่อนข้างฝากชีวิตไว้มากนะครับถ้าไม่แพ้ก็ชนะไปเลยนะตัวละครนี้ผมก็เลยเป็นอ่าหนึ่งตัวละครที่ผมชอบเล่นเองนะครับก็คือมันชนะไม่กับแพ้เร็วดีอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ ต่อมาครับก็เป็นตัวละครสายเอ่อตัวเนี้ย ผมว่ามันมันฉีกๆเป็นไฮบริดได้ แต่ผมยังมองว่ามันก็ยังล้มละลายอยู่เหมือนเดิมเพราะว่า skill การฆ่าเนี่ยมันเยอะกว่านะครับ ก็ตัวละครเมเรียลนั่นเองนะครับเมเรียลน่ะเป็นหนึ่งตัวละครที่ เล่นสนุกนะครับแล้วก็ยังเป็น meta ในปัจจุบันนะด้วยความที่ skill นะครับของเมเรียลน่ะ มีพื้นที่สเปรย์นะครับก็ทำให้ของทางด้านการเล่นน่ะเล่นได้ง่ายเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวละครของเมเรียลนะครับก็จะมีโล่ซูเปอร์ด้วยนะครับสามารถ อ่าสร้างได้เองเนาะก็คือเป็นตัวละครที่มีโล่ในตัวเหมือนกับตัวละครแบบอย่างเช่นเดสอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีของทางด้านเมื่อเราก่อสร้างนะครับหรือว่าไปตกพื้นที่ใดก็ตามเนี่ยก็จะมีโอกาสอัญเชิญแมงกะพรุนนะครับแมงกะพรุนเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีนะครับไม่สนหมวกป้องกันเหมือนกันถ้าเราแบบว่าไปชนแมงกะพรุนแล้วฝั่งตรงข้ามอยู่แถวหรือว่าฝั่งตรงข้ามมาชนแมงกะพรุนเองนะครับไม่ตกเอง ก็จะมีโอกาสที่เราเนี่ยจะขโมยเงินของทางฝ่ายตรงข้ามเองนะครับ อันนี้กันได้ด้วยของท่านโล่อีกแล้วนะครับ แต่หมวกนะครับต่อเป็นสองทับสองเนี่ยไม่สามารถกันได้เองเนาะ แล้วเมเรียลเองนะครับก็จะมีของทาง skill เนี่ยช่วยเหลือตัวเองด้วยครับ ต้น turn เนี่ยก็คือจะเป็นการสไลด์ไปข้างหน้าแปดช่องเองนะครับ แล้วเมเรียลนะครับก็มี skill ช่วยตัวเองเช่นเดียวกันนะก็คือจะเป็นการสไลด์ไปข้างหน้าแปดช่องนั่นเองเพื่อน แล้วก็จะเป็นการสร้าง landmark นะครับ หลังจากนั้นนะครับไม่พอนะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับตกไปที่ของตัวเองเนี่ยก็จะมีโอกาส ห้าสิบห้า นะครับสร้างเกล็ดหิมะด้วยนะครับเพื่อน ตัวละครนี้นะครับก็จะมีคอร์สเนี่ยคอร์สเนี่ยจะเป็นของทางด้านป้องกันขโมยเพื่อนนั่นเองเนาะ ส่วนตัวละครนี้นะครับถามว่าเป็น meta อยู่ไหมผมก็ตอบได้เลยครับว่าเป็น meta อยู่ส่วนจี้ที่แนะนำนะครับก็น่าจะไม่พ้นพวกของทางด้านตระกูลเกาะลอยฟ้านี่นะครับตัวละครสมัยใหม่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้เกาะลอยฟ้าเป็นตัวช่วยค่อนข้างเยอะเนาะเพราะว่าเป็นจี้ที่กัน fail ที่ดีที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เมเรียลนะครับก็ยังเป็นหนึ่งตัวละครที่ยังติด top สิบห้า ของท่านการ์ดเก่งในของท่านแชมเปี้ยนลีกอยู่และต่อมานะครับก็เป็นตัวละครที่อะไรละตัวที่ หก แล้วนะครับก็คือจะเป็นน้องลิลี่ลองก้าลิลี่ลองก้านะครับก็เป็นสายล้มละลายอีกแล้วเพื่อน skill ของลิลี่ลองก้านะครับก็จะเป็นเคลื่อนย้ายแม่เหล็กเหมือนกับเมเรียลเลยนะครับเปอร์เซ็นต์เนี่ยเยอะมากนะครับถ้าเป็นเวอร์ชันตำนานเนาะแล้ว skill ของท่านลิลี่ลองก้านะครับถ้าเราตกเงินเนี่ยเราจะได้เงินคืนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับจะเป็นของทางด้านเอฟเฟกต์หุ่นกระบอกเพื่อนจะเปลี่ยนฝั่งตรงข้ามเป็นหุ่นกระบอกนะครับแล้วก็นำสิ่งพวกแบบติดตั้งแล้วก็พวกของอย่างนี้ออกเนาะ แล้วก็อีก skill หนึ่งครับของลิลี่ลองก้าเนี่ยก็คือจะเป็นของทางด้านใช้เอฟเฟกต์พื้นที่น้ำแข็งนะครับแล้วก็เมื่อตกของทางด้าน landmark ของฉันนะจะมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์จ่ายนะครับแล้วก็จะเรียกฝ่ายตรงข้ามมาเนาะหลังจากนั้นนะครับฝ่ายตรงข้ามที่มาตกของด้าน landmark ของเราเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะขังฟองสบู่นั่นเองตัวละครนี้นะครับเป็นหนึ่งตัวละครที่ยังติด top สิบอยู่นะครับเนื่องจากของตัวละครเนี่ยมี skill การโจมตีที่ค่อนข้างโหดเนาะแล้วก็ตัวละครนี้ที่ผมอะแนะนำนะครับก็คือจะเป็นของเวอร์ชันตำนานแล้วก็จะเป็น costume ด้วยถ้ามี costume เนี่ยมันจะไม่สุดแล้วก็ไม่เต็มที่นะมันจะเล่นค่อนข้างยากนิดนึงนะครับแต่ถ้าใครทำตัวละครนี้มาสุดนะครับก็ยังเป็นหนึ่งตัวละครที่เอาไว้เล่นแชมเปี้ยนลีกเนี่ยก็ยังมีโอกาสได้เก้า win อยู่นะครับสำหรับทางด้านลิลี่ลองก้า แล้วก็ของทางด้านตัวละครน้องนะครับมีเวอร์ชันน่าจะเป็นเวอร์ชัน อี โว แล้วก็ตำนานแค่นี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็เรื่องของโมเดลเนี่ยค่อนข้างสวยงามนะครับตัวละครนี้ใครที่เป็นสายล้มแล้วก็ชอบโมเดลหวานแหววนะครับสามารถมาจัดลิลี่ลองก้าไปเล่นได้เลยนะครับใครที่มีอยู่แล้วก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าตัวละครน้องเนี่ย ยังเล่นสนุกอยู่หรือเปล่าในปัจจุบันนี้นะครับต่อมานะครับก็คือจะเป็นเอลลินนะครับเอลลินน่ะก็เป็นสายล้มละลายอยู่แล้วเพื่อน ตัวละครนี้นะครับก็จะเป็นตัวละครที่ด้อยมาจากเมเรียลนะครับก็คือตัวละครเนี้ยไม่มีพื้นที่นั่นเองนะครับแต่มี skill คล้ายๆกับเมเรียลก็คือจะเป็นแมงกะพรุน แมงกะพรุนเนี่ยก็จะเป็นการทำงานเช่นเดียวกันคล้ายๆกันเลยนะครับก็คือมันไม่คล้ายกันแหละมันเป็น skill เดียวกันแหละเพื่อนเป็นการเผาเงินของท่านฝ่ายตรงข้ามนะครับก็คือเป็นการขโมยเงินนั่นเองเนาะ อ่าของทางด้าน เอลลินน่ะก็คือจะมี skill ที่ช่วยเหลือตัวเองนะครับก็คือจะเป็นการเคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้านะไปข้างหน้านั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับตัวละครนี้ก็เมื่อตก landmark หรือว่าก่อสร้างเป็น landmark เนี่ยก็จะมีจัดโอลิมปิกด้วยเพื่อนคือตัวละครเนี่ยจะเป็นการที่แบบโจมตีถี่มากกว่าเมเรียลนะเพื่อนอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต อ่าพูด นิดนึงนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยมาถึงตอนนี้เนาะผมจะขอเรียกเป็นการผมจะขอเรียกเป็นการขโมยเงินแล้วกันนะครับเผาเงินเนี่ยก็จะมีตัวละครที่มันเผาได้อย่างเช่นโคนะโคเนี่ยจะมี skill ทั้งเผาเงินนะครับแล้วก็จะมี skill เรียกนะครับแต่ตัวละครเนี่ยจะเป็นตัวละครแบบอ่าสายพวกขโมย marble มากกว่าเนาะถ้าเราแบบว่าอ่ามี marble อยู่เนี่ยก็จะเป็นการขโมยขโมย marble นั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นของท่านเรื่องการเผาเงินเนี่ยก็คือจะเป็นการเผาเงินจนเหลือศูนย์เลยเพื่อนอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับก็อาจจะงงกันแล้วก็เดี๋ยวผมจะขอพูดชี้แจงตรงนี้แล้วกันจะได้ไม่สับสนกันนั่นเองเนาะและเอลลินนะครับสาเหตุที่ยังเก่งอยู่นะก็คือจะเป็นของทางด้านมีพื้นที่ฝันร้ายด้วยนะครับแล้วก็มีแมงกะพรุนแล้วก็เปอร์เซ็นต์ในการโจมตีที่ของน้องเอลลินอ่ะค่อนข้างสูงแล้วก็ถี่เนาะตัวละครนี้นะครับถ้าถามว่าผมอะแนะนำจี้อะไรผมขอพูดรวมๆแล้วกันนะครับจี้ทุกตัวละครเนี่ยที่ผมแนะนำเนี่ยก็คือจะเป็นพวกประเภทลอยฟ้าแล้วกันนะครับเกาะลอยฟ้าแปลลอยฟ้าอะไรอย่างนี้นะครับก็น่าจะเข้าใจตรงกันนะเพราะว่าตัวละครสมัยเนี้ยมันต้องการจี้เนี่ยไป support นี่นะครับแล้วมาถึงของทางด้านตัวละครนะครับที่เจ็ดแล้วปะนะครับหก เจ็ด แปดอะที่แปดแล้วครับเป็นฮิลดาครับฮิลดาเนี่ยเป็นสาย victory หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ คือฮิลดานะครับต้องเท้าความกันเลยตัวละครเนี่ยเป็นหนึ่งตัวละครที่น่าจะเล่นยากมากหลายๆคนน่ะไม่ค่อยแนะนำกันไม่อ่าหลายๆคนน่ะไม่ค่อยนิยมกันเพราะว่าตัวละครเนี่ยมันเล่นยากแล้วก็ต้องใจเย็นครับ แต่เป็นตัวละครสาย victory ที่ค่อนข้างเก่งต้นๆเลยนะครับฮิลดาเนี่ยก็จะมีของทางด้านเอฟเฟกต์สลายพื้นที่นะครับตัวละครนี้ก็เลยไม่กลัวพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามเนาะไม่ว่าจะโดนเชิญมาด้วยวิธีไหนก็ตามถ้าเรามีเงินอยู่ขอแค่เพียงมีเงินอยู่นะครับก็สามารถสลายพื้นที่ได้นั่นเองนะครับ อ่ะ สลายพื้นที่นะครับก็จะเป็นของทางด้าน การที่เราเนี่ยเปลี่ยนพื้นที่เป็นกลางนั่นเองนะครับเพื่อนพื้นที่เป็นกลางเนี่ยไม่ว่าฝั่งตรงข้ามหรือเราหรือว่าเรามาตกเนี่ยก็จะยึดเป็นของทางด้าน อ่าคนที่มาตก เลยอะไรแบบนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ skill ของฮิลด้าเนี่ยก็จะมีชาโร่ด้วยด้วยนะครับเพื่อนก็จะเป็นของ skill ที่ค่อนข้างถึกเลยหลังจากนั้นนะครับเมื่อจบ turn เนี่ยก็จะมีโอกาสทอยเต๋าด้วยเนาะแล้วก็จะมีของท่านป้องกันขโมยเบิ้ลด้วยนะครับแล้วก็ฝ่ายตรงข้ามนะครับเคลื่อนย้ายสองครั้งขึ้นไปภายหนึ่ง turn น่ะก็จะมีโอกาสส่งไปยังเกาะร้างด้วยนะครับตัวละครนี้นะครับก็จะมาต่อกรกับตัวละครสายล้มที่แบบว่าสร้างแรงถี่ๆแล้วก็ เคลื่อนย้ายบ่อยนะครับตัวละครอย่างฮิลด้าเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างโหดนะครับแต่ที่สำคัญนั้นเพื่อนตัวละครนี้สตินะครับใช้สติเยอะเองนะครับแล้วมาถึงของท่านตัวละครที่ผมเนี่ยเล่นบ่อยๆนะเพื่อนๆเข้าไลฟ์มาทีไรน่ะก็น่าจะเห็นทุกทีนะครับก็คือจะเป็นของทางด้านไนกี้นั่นเองนะฮะอ่าไนกี้นะครับก็แน่นอนครับตัวละครนี้ผมยกให้เป็นไฮบริดนะครับผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆน่ะเล่นเป็นสายล้มสายวิกันจะอวยไปทางของทางด้านสายไหนแต่ผมเนี่ยผมมั่นใจเลยว่าผมเล่นไนกี้มาเยอะพอสมควรนะครับ ใช้คำว่าเยอะมากๆเลยน่าจะแบบไม่มีใครแล้วอะที่แบบเล่นไนกี้มาเยอะขนาดที่แบบผมเล่นอะไรแบบนี้เนาะเพราะว่าผมทำตัวละครใหม่มาใช่ไหมครับเพื่อนๆผมเนี่ยไม่ได้จับเลยนะครับผมมาจับไนกี้นะครับไนกี้เนี่ยนะครับ skill ของเขาเนี่ยก็จะมีของทางด้านการปาดาบเริ่มต้น turn เพื่อนเป็นการสร้างแรงที่ถี่แล้วก็ไวมากนะครับแล้วก็ของทางด้านไนกี้นะครับมีหลายเวอร์ชันด้วยกันที่ผมยกมาเนี่ยก็คือจะเป็นเวอร์ชันของทางด้านไนกี้ตำนานแล้วกันเนาะเป็นเวอร์ชันปกตินะครับ แล้วก็ skill ของเขาเนี่ยก็จะมีของด้านขังคุกฝ่ายตรงข้ามด้วยมีการแบบเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ดาบด้วยนะครับแล้วก็เป็นของทางด้านพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของไนกี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้าง โอ พี มากนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่เดียวในเกมที่สามารถล้าง debuff ได้ใช่ฟังไม่ผิดอ่ะเพื่อนล้าง debuff ได้ครับไม่ว่าเพื่อนๆจะโดน debuff เต๋าแตก อ่าโดนกุหลาบมาเนี่ยเพียงแค่เพื่อนๆไปตกพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์อ่ะเพื่อนๆก็สามารถล้าง debuff ได้นั่นเองนะครับตัวละครนี้ครับก็ยังเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่ติด meta เนื่องจากตัวละครอ่าปัจจุบันเนี่ยในการโจมตีเนาะก็แล้วก็ยังมีพื้นที่เนี่ยมันค่อนข้างน้อยครับตัวละครนี้ก็ยังเป็นที่นิยมในการเอาไปเล่นแชมเปี้ยนลีกอยู่นะครับก็คือเป็นตัวละครไนกี้ และมาถึงของทางด้านตัวละคร อ่าต่อมาครับก็เป็นพระอภัยมณีเพื่อนพระอภัยมณีน่ะก็จะเป็นตัวละครสายล้มละลายจ๋าๆเหมือนกันครับตัวละครนี้เป็นที่นิยมมากเนื่องจากการโจมตีที่ถี่แล้วก็มี skill ของทางพื้นที่บนไดเปอร์โลนะครับบนไดของเขาอ่ะผมไม่รู้เรียกว่าบนพื้นที่บนไดอะไรนะฮะแต่เป็นพื้นที่บนไดที่ค่อนข้างโหดมากนะครับแล้วก็จะมีพื้นที่แล้วก็จะมี skill ของทางด้านอนุบิสหรือว่าเป็นวิญญาณผีเสื้อเอง skill ของอนุบิสเนี่ยก็คือจะเป็นเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับมาตกนะครับหรือว่าเราไปตกนะครับแล้วก็อยู่ในแถวเดียวกันน่ะแล้วของทางด้านพื้นที่อนุบิสนะครับพระอภัยมณีน่ะก็จะเชิญฝ่ายตรงข้ามนะครับหลังจากนั้นน่ะจะเปลี่ยนเป็นหุ่นกระบอกด้วยนะ แล้วก็มาตกนะครับของทางด้านพื้นที่อนุบิสนั่นเองนะครับอันนี้นะครับไม่สนหมวกป้องกันอีกแล้วนะครับก็คือมันทะลุหมวกตัวละครสมัย meta ปัจจุบันน่ะคือมันจะเป็น meta ใหม่แล้วกันมันจะเป็นตัวละครที่มัน ignore หมวกนะครับสามารถกันได้ด้วยของท่านโลเนาะแล้วก็อีก skill หนึ่งครับของพระอภัยมณีเนี่ยเริ่มต้น turn เนี่ยก็จะเป็นเลือกการ์ดโน้ตเนาะโน้ตของพระอภัยมณีเนี่ยก็จะมี skill อย่างเช่นเมื่อฝ่ายตรงข้ามผ่านเราเนี่ยก็จะส่งไปเกาะร้างอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็นอ่าทาสี เป็นของทางด้านยกเลิกการสลายของฝ่ายตรงข้ามนะอันนี้มาแก้ทางของท่านฮิลดาเองเนาะ แล้วก็จะมีของทางด้านอ่า skill ล็อกข้ามผ่านทางให้ถูกคูณด้วยนะครับแล้วก็จะมีแปลในตัวส่วนคอร์สของพระอภัยมณีเนี่ยก็จะเป็นผนึกการเคลื่อนย้ายของฝ่ายตรงข้ามเองนะตัวละครนี้ก็ยังเป็นหนึ่งตัวละครที่เป็น meta และผมเนี่ยเห็นน่าจะแบบค่อนข้างเยอะแล้วก็บ่อยมากๆเลยนะครับสำหรับทางด้านพระอภัยมณีตัวละครนี้เป็นหนึ่งตัวละครที่ยังเก่งอยู่ในปัจจุบันไม่ว่าเป็นการมาของทางด้านโดยอนเนี่ยตัวละครเหล่าอ่า meta เก่าๆที่ผมยกมาเนี่ยก็ยังติด top สิบแล้วก็ยังเล่นสู้ได้อยู่นะครับผมเนี่ยเอาตัวละครเหล่านี้ไปชนะโดยอนได้เหมือนกันถ้าเราดวงดีแล้วก็ทอยคนสองหรือว่าทอยคนแรกเขาไม่สามารถปิดเราได้เราก็สามารถฆ่าเขาได้เช่นเดียวกันนะครับก็อยู่ที่ใครฆ่าใครก่อนอะไรแบบนี้นั่นเองเนาะ แล้วมาอยู่ในตัวละครสุดท้ายนะอ่ะอ่ะทำไมเพื่อนๆอาจจะสงสัยนะว่าตัวละครเหล่าที่ผมเว้นไว้น่ะมันทำไมผมถึงเว้นไว้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะพูดหลังจากนี้แล้วกันครับตัวละครสุดท้ายเนี่ยก็คือจะเป็นของทางด้านผีเสื้อสมุทรเป็นเทพีผมยกตัวละครนี้ให้เป็นไฮบริดแล้วกันเนาะเพราะว่าผมเนี่ยก็ตัวละครเนี่ยไปเล่นล้มได้อยู่เหมือนกันนะใส่บัตรเชิญอะไรเงี้ยนะครับ อ่าตัวละครของทางด้านผีเสื้อสมุทรอ่ะก็คือจะมีของทางด้านสลายพื้นที่นะครับก็จะเก่งกว่าฮิลด้าเองเนาะเป็นอารมณ์แบบฮิลด้าอัปเกรดอะไรแบบนี้นะครับ ตัวละครนี้ก็จะมีพื้นที่สเปรย์ด้วยครับคือฮิลด้าเนี่ยจะมีของทางพื้นที่สลายอย่างเดียวใช่ไหมตัวละครเนี่ยสามารถทั้งสลายได้แล้วก็สามารถป้ายสีได้เลยนะครับก็คือมีพื้นที่สเปซเองแล้วก็มีของทางด้าน skill ทอยเต๋าอีกครั้งหนึ่งตามเหมือนของทางด้านฮิลด้าเลยนะครับ แล้วก็มี skill ของทางด้านป้องกันคอมเมเบิลด้วยอ่ะ ตัวละครของทางด้านผีเสื้อน่ะเป็นหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้าง โอ พี อยู่นะครับก็ยังติดในของท่าน top สิบตัวละครที่ เอาไปลงลีกเก้าได้ตัวละครเหล่านี้ครับที่ผมยกมาตัวอย่างทั้งหมดนะครับในปัจจุบันน่ะผมนะครับได้พิสูจน์แล้วแล้วก็เอาไปเล่นแล้วได้เก้า win แล้วนะครับเพื่อนทุกตัวละครเลยแต่ถ้าถามว่าเอามาเล่นในปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะมีได้เก้าบ้างไม่ได้เก้าปนๆกันไปเนาะเพราะว่าตัวละครสมัยเนี้ยมัน มันค่อนข้างแพ้ทางกันไปแพ้ทางกันมาอะไรเงี้ยผมก็เลยพูดยากนะว่าตัวละครไหนมันจะเก่งที่สุดแล้วมันจะได้เก้า win ชัวร์นะมันขึ้นอยู่กับดวงแล้วก็ตัวละครที่เพื่อนๆเจอมากกว่าอะไรแบบนี้แล้วกันนะผมจะขอพูดเป็นกลางแล้วกันนะ แล้วตัวละครนะที่ผมจะพูดถึงนะครับสามตัวละครด้วยกันมัดรวมเลยก็คือหนึ่งครับเป็นบูซัฟไฟสองครับเลวาเทียนสามเกต้าครับ สามตัวละครนี้ครับได้อ่าขึ้นหิ้นขึ้นมานะครับเป็นตัวละครที่ติด meta ในการตีบอสนะครับตัวละครเนี้ยอ่าสามตัวเนี้ยเป็นตัวละครที่ตีบอสค่อนข้างเก่งมากเลยครับเพื่อนไม่ว่าจะเป็นบูซัฟไฟเนี่ยหรือว่าจะเป็นอ่าเลวาเทียนหรือว่าจะเป็นเกต้าอ่ะ บูซัฟไฟกับเกต้าเนี่ย ไม่ใช่ดิต้องบอกว่าบูซัฟไฟกับ ของทางด้านอ่าเคที่เนี่ยยังพอแบบ เข้าใจได้ใช่ไหมว่ามันตีบอสได้นะ ก็คือปัจจุบันเนี่ยบอสเนี่ยมี skill ของทางด้านป้องกันแบบ skill การเรียกอะไรแบบนี้เนาะมันก็เลยทำให้ตัวละครเหล่าเนี้ยอาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับเกต้านะครับก็เลยแบบขึ้นหิ้นมานะครับเพราะว่าเกต้าเนี่ยมีเมืองแพงนะครับแล้วก็จะมีของทางด้านลบพื้นที่ด้วยแล้วก็มี skill จัดงานแล้วก็มีการสร้าง land ที่ค่อนข้างง่ายนะเกต้าก็เลยเป็นของทางด้านตัวละครหนึ่งที่ฆ่าบอสได้ค่อนข้างแพงนั่นเองนะฮะส่วนของทางด้านตัวละครอย่างเลวาเทียนหรือว่าจะเป็นบูซัฟไฟเนี่ยก็ยังฆ่าบอสได้ปัจจุบันนะผมตีไปเนี่ยตีมาเนี่ยตีแบบเล่นๆขำๆนะครับตีแบบคนไม่เป็นอ่ะก็สามารถติด top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็ easy มากนะครับเพียงแค่เพื่อนๆอ่ะเข้าใจ mechanic ในการตีบอสอ่ะก็สามารถตีบอสติด top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วไม่จำเป็นต้องไปหวังแบบ top ร้อยหรือว่าไปแข่งอะไรแบบนั้นนะครับแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็ได้ของดีแล้วนะครับแต่ถ้าใครไปไหวนะครับก็สามารถไปได้เลยนะครับก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยเทคนิคการทอยด้วยแล้วก็อยู่ที่การแลจี้ด้วยนะครับแล้วก็ op นะฮะว่าเขาเนี่ยจะเต็มกันหรือเปล่านะว่าสายตีบอสเนี่ยมันต้องมี op เฉพาะอย่างเช่นคู่ขี้อะไรแบบนี้นะครับเพราะว่า มันจะแบบไว้กดในการทอยแบบไม่ให้ fail บ่อยเนาะส่วนตัวผมเนี่ยคือไม่ว่าตัวไหนมันก็ต้องมีหมดเพราะว่ากดคู่ขี้โคตรเปลืองนะโอเค ผมว่าแล้วผมลืมเพิ่มอะไรผมลืมเพิ่มตัวละครใหม่หนึ่งตัวนะตัวละครใหม่ครับที่ผมเนี่ยยกตัวอย่างมาสองตัวนะครับโดยอนเนี่ยผมก็เลยยังไม่ให้อยู่ใน tier list นะเพราะว่ามันยังเป็นหนึ่งตัวละครที่ใหม่อยู่เพราะยังมี buff อยู่นะครับก็เลยอาจจะ ยังแบบไม่ให้อยู่ใน tier list แล้วกันขอเป็นผู้ตัวละครใหม่แล้วกันเนาะเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ คืออ่า ตัวละครโดยอนเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นสายล้มละลายอย่างอย่างแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็คือแบบจ๋าๆเลย skill ของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นของทางด้านการใช้พื้นที่เอฟเฟกต์ทอร์โดนั่นเองนะครับแล้วก็ อ่าโดยอนเนี่ยก็ยังเป็นตัวละครที่โจมตีน่าจะถี่และบ่อยที่สุดในปัจจุบันแล้วครับ โจมตีถี่และบ่อยโดยอนเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่โจมตีถี่และบ่อยนะครับในแบบของทางด้านในปัจจุบันเนาะแล้วก็ตัวละครหนึ่งครับที่ผมจะพูดถึงเนี่ยก็คือจะเป็นอ่าเป็นฮันนี่บีนะครับก็คือเป็นน้องเมเรียลสี เหลืองนั่นเองย้อมยังไงให้กากกว่าตัวละครเมเรียลธรรมดานะครับตัวละครนี้นะครับอ่าถูกเข้ามาในของทางด้านอีเวนต์นี้เลยปัจจุบันเลยนะครับที่คลิปที่ผมลงเนี่ยก็คือจะเป็นคลิปของทางด้านฮันนี่บีเลยนะครับอันนี้จะเป็น tier list สองพันยี่สิบสาม เนาะผมมาจัดก่อนสิ้นปีแล้วกันนะครับใครที่ยังเล่นอยู่นะครับก็สามารถเอาตัวละครพวกเนี้ยอ่าตามหาตัวละครพวกเนี้ยไปลงลีกแล้วก็ไปเล่นแบบ enjoy ได้เลยนะครับ อ่าฮันฮันนี่บีนะครับเป็นหนึ่งตัวละครที่ผมชอบนะโมเดลเนี่ยมันย้อมสีมาสวยนะครับแต่ skill เนี่ยไปเล่นเมเรียธรรมดาเถอะถ้าใครที่ทำจริงๆเนาะอันนี้เป็นตัวละครมาใหม่แล้วก็ผมจะพูดถึงคร่าวๆแบบนี้แล้วกันนะครับถ้าจะถามว่าตัวละครไหนมันเก่งนะผมก็ตอบได้เลยว่าจะเป็นโดยอนนะครับที่เก่งกว่าของทางด้านฮันนี่บีแล้วกันนะครับแบบนี้เนาะ อ่ะต่อมาครับที่ผมแถมนะครับตัวละครที่ถูกแกนนะครับก็คือจะเป็นเซซิลเซซิลเนี่ยเป็นหนึ่งตัวละครที่คล้ายๆกับของทางด้านอ่าไนกี้เลยแต่ของทางด้านพื้นที่นะครับ อ่าอากาศอ่ะมันยังไม่เข้านะคือโดนตัดออกนะครับก็ต้องรอจี้ที่แบบ มีของทางด้านพื้นที่อากาศมาตัวละครเนี่ยอาจจะนำออกมาได้เล่นได้เยอะขึ้นอะไรแบบนี้เนาะก็เป็นหนึ่งตัวละครที่โมเดลน่ารักนะครับใครที่แบบชอบสายแบบตัวละครโลลิโลลิอะไรเงี้ยก็สามารถไปจัดน้องเซซิลได้อันนี้ผมเอามาแถมให้ละกันเผื่อใครที่ทำถามหาแล้วก็ทำมาเนาะผมก็คิดว่าน่าจะมีคนที่ทำมาแหละนะครับส่วนตัวละครที่ผมไม่ได้พูดถึงนะครับก็ยังมีอีกมากมายนะเพื่อนอันนี้ผมแค่มาจัดไว้แบบอ่ะให้ดูแบบ คร่าวๆเฉยๆนะครับก็มันเยอะมากเพราะว่าผมเนี่ยต้องไปเล่นตัวละครแบบอ่ามีคลิปประกอบเนี่ยประมาณสิบกว่าคลิปเลยก็คือมันเยอะจริงๆนะครับก็เลยอาจจะทำมาแบบได้หมดนะครับอาจจะแบบไม่ได้พูดถึงตัวละครไหนก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับในใต้ล่างคลิปนี้เนาะ และมาอยู่ของทางด้านช่วงตกหล่นนะครับเพื่อนๆคือผมลืมใส่น้องได้ไงเนี่ยถ้าถ้าคือแบบว่าไม่นึกถึงนี่คือไม่ได้นะอันนี้ก็มาทำช่วงท้ายคลิปให้ละกันนะครับเป็น Hunter Pill นะครับ Hunter Pill เนี่ยแน่นอนครับเป็นสาย Victory No หนึ่งในตอนนี้นะเออก็คือ มันน่าจะอยู่แบบ win rate ที่สูงที่สุดในบรรดาสายวิกแล้วนะครับความสามารถของ Hunter Pill เนี่ยก็จะเป็นกับคล้ายๆกับ Hilda เลยแต่แค่ตัวละครนี้นะสามารถสลายได้ทั้งแถวนั่นเองนะเงื่อนไขในการสลายเมืองนะครับก็คือเป็นการตกเมืองตัวเองแล้วก็จะมีโอกาสยิงระเบิดนะครับเป็นการยิงระเบิดแบบที่อ่าเปลี่ยน พื้นที่เป็นพื้นที่กลางเนาะแต่ฮิลด้าเนี่ยจะสามารถซื้อได้แบบว่าหนึ่งครั้งต่อหนึ่งทอยหนึ่งการทอยอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบอ่า Dimension ติดหรือว่าอะไรติดนะครับก็อาจจะซื้อสองครั้งใช่ไหมแต่ถ้าเป็น Hunter Pill เนี่ยสามารถยิงได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบสี่หลังห้าหลังอะไรเงี้ยแต่ถ้า ก็คืออยู่ที่เพื่อนๆน่ะจะตกเมืองแล้วก็ skill ติดแล้วก็ยิงหรือเปล่านะครับส่วน Hunter Pill นะครับก็เป็นตัวละครที่มีโล่ซูเปอร์ในตัวด้วยนะครับแล้วก็มีเงินใช้ค่อนข้างเยอะนะเพราะตัวละครนี้แบบมันสร้างขึ้นมาแบบให้ support ตัวละครให้เล่นง่ายเนาะหลังจากนั้นนะครับก็จะมีของทางด้านพื้นที่น้ำแข็งไม่พอเนี่ยก็มีของด้านทอยเต๋าจบ turn อีกครั้งนึงด้วยอันนี้นะครับเป็นหนึ่งตัวละครที่มันแบบว่าตกหล่นมานะฮะคือผมอัดคลิปไว้ทุกอย่างแล้วผมก็ว่าอยู่ทำไม Hunter Pill เนี่ยผมไม่ได้พูดใช่ไหมคือผมว่าใส่ภาพน้องไม่ติดนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับเอาน้องไว้ตอนช่วงท้ายๆแล้วกัน แล้วก็ต่อมาครับผมจะขอพูดสองตัวละครปิดท้ายไปเลยแล้วกันนะครับเป็นมาเรียกับเป็นไนกี้อ่าเวอร์ชัน วี เอส ที วีรสตรีนะครับที่ผมได้ใส่มานะก็คือจะเป็นของท่านไนกี้อัปเกรดนั่นเองนะครับจริงๆไม่จำเป็นต้องใส่มาก็ได้นะผมแค่พูดว่าเวอร์ชันของไนกี้เนี่ยมีหลายเวอร์ชันนั่นเองนะครับผมก็อ่าของทางด้านตัวละครเนี้ยขอข้ามไปแล้วกันไปดูของท่านมาเรียนะมาเรียนะครับเป็นหนึ่งตัวละครที่หลายคนน่ะเลือกทำมาเหมือนกันนะเพราะว่ามี skill พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเป็น skill พื้นที่ที่น่าจะโกงที่สุดในเกมแล้วก็คือสามารถล้าง debuff ตัวเองได้เองนะฮะ แต่ด้วยความที่ของทางด้านมาเรียเป็นการแบบโจมตีได้แบบได้ง่อยนะต้องใส่จี้ดูดมาเพื่อนเออเป็นจี้ตระกูลดูดมานะสร้างแรงดูดอะไรแบบนี้ถึงจะโจมตีได้ครับแต่แต่ผมเนี่ยก็ยังประยุกต์ใช้นะแล้วก็เล่นเทคนิคแบบของน้องมาเรียน่ะเอาไปเล่นแบบลีกได้เก้า win เหมือนกันก็คือตัวละครเนี่ยจะสามารถเล่นไฮบริดได้นั่นเองนะครับอ่ะก็หมดไปแล้วนะสำหรับทางด้านตัวละครนะโอ้โหค่อนข้างเยอะแล้วก็เหนื่อยมากนะครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์แล้วก็คอมเมนต์แล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้แบบในการจัด tier list นะผมพูดไม่รู้เรื่องหรือว่าอะไรผมขออภัยด้วยนะครับคือคลิปนี้ผมเหนื่อยมากนะช่องไฟในการพูดเนี่ยมันหาแบบไม่ได้เลยถ้าผมจะพักเนี่ยมันจะขาดตอนนะเพื่อนมันแบบ เออคือแบบ ไม่ชินอะที่ผมใส่เนี่ยเพื่อนมันเป็นหูฟังด้วยนะครับในการพูดของผมเนี่ยก็ลำบากลำบากแค่ อ่าผมใส่รีใช่ไหมมันก็พูดลำบากแล้วติดเหล็กอะไรเงี้ยนะครับและที่สำคัญอะผมใส่หูฟังใหญ่แล้วมันบีบแก้มเลยก็เลยทำให้วิสัยทัศน์ในการพูดของผมเนี่ยมันลดน้อยลงนั่นเองนะครับเพื่อน ก็เพื่อนๆอ่ากดไลค์หรือว่าคอมเมนต์หรือว่าเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็ดูโฆษณาให้ผมเนี่ยเป็นสปอนเซอร์ได้แล้วนะครับถ้าใครเนี่ยอ่าชอบนะครับก็คอมเมนต์บอกกันได้เนาะจะได้ อ่า แล้วก็อย่าลืมนะครับเข้ามารับชมกันเยอะจะได้มีงบไปซื้อไมค์นะครับผมอ่ะจะซื้อไมค์ใหม่จะได้พูดคล่องกว่านี้แล้วก็ช่องไฟในการหายใจเนี่ยมันจะสะดวกแล้วก็ดีกว่านี้นั่นเองนะครับเพราะมันอึดอัดแล้วกัน เออมันอึดอัดมากๆเพื่อนใส่ของท่านหูฟังนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะก็ขอตัวลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้านะครับส่วนสปอนเซอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นร้านเติมเกมหรือว่าร้านรับขายดีสามารถเข้าได้เลยนะครับก็จะทำโปรโมทให้นะราคากันเองส่วนคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆน่ะสงสัยหรือว่าอะไรอยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับสามารถทักมาที่ ไลน์ Fanpage หรือว่าคอมเมนต์ใต้ล่างนะครับผมจะมาตอบเพื่อนๆแน่นอนนะครับถ้า <laughs> ไม่ลืมนะครับเพื่อนๆโอเคไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายหวังว่าคงจะไม่ตกหล่นอะไรแล้วนะครับส่วนจี้หรือว่าอะไรเนี่ยโอ้โหน่าจะเหนื่อยเดี๋ยวขอเวลาสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับ